เมนูแกงอ่อมหมู โดยที่สูตรไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ เรามาเตรียมเครื่องแกงกันเลยค่ะ มีตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็พริกแดงสดค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เราไปพักไว้ก่อนนะคะ เนื้อหมูค่ะ แล้วก็ผัก ผักก็มีโหระพา ผักชีลาว กะหล่ำปี น้ำเต้าอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ เราเตรียมไว้เลยนะคะ เริ่มผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาปรุงรสกันค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำปลา 2 ทัพพี แล้วก็ใส่น้ำเต้าอ่อนลงไปก่อนนะคะ เพราะว่า ผักมันสุกยากอะค่ะ เราต้องใส่ผักสุกยากลงไปก่อนนะคะ เราก็ตั้งไฟด้วยปานกลางนะคะ ตุ๋นให้หมูกับน้ำเต้าสุกก่อนนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นจนหมูกับน้ำเต้าเราสุกแล้ว เราก็มาใส่ผักอื่นลงไปเลยนะคะ กะหล่ำปีค่ะ ใส่โหระพาลงไปค่ะ ผักชีลาว แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ขยี้ขยี้หน่อยนะคะ มันจะได้หอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงอ่อมหมูสูตรไม่ใส่น้ำปลาร้า ยังแซ่บเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามคลิป กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัว ญ.ญิ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ